ดีแล้ว มิฉะนั้นก็จะปัญหาใหญ่ พระศพของพระเยซูเจ้าด้วยอ่ะ <laughs> เอ่อทำไมเอ่อที่จริงพระองค์กลับคืนชีพจากความตายก็ก็จริงนะแต่แต่ที่สุดแล้วขึ้นสวรรค์ <laughs> พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ไปเลย แล้วถ้ามีร่างกายอยู่เนี่ยโอ้ไปไปใหญ่เลยตอนนี้นะก็จะกลายเป็นเรื่องวุ่นวายมากดีแล้วแหละที่ไม่มีนะเราก็จะเชื่อว่าแม่พระรักเกิดจะขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องคำสอน ความเป็นคาทอลิก ยังเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพระสันตะปาปา ใช่ไหมอ่า ถ้าไม่ใช่คาทอลิกเขาจะไม่นับถือพระสันตะปาปาไม่ไม่ยอมรับอำนาจในการปกครองของพระสันตะปาปา
แต่แต่จริงๆแล้วของคริสเตียนเนี่ยเขาก็มีเขาไม่ยอมรับสัมปปาก็จริงแต่เขายอมรับอำนาจของ เจ้าคณะเขา เจ้าคณะนั้นๆ
ก็เป็นปกติ <laughs> ก็เป็นธรรมดา
เขา เขายอมรับอย่างเจ้าคณะเขาตัดสินอะไรก็ต้องฟังเขาจะเลือกตั้งเวลาเขาแต่งตั้งเขาก็เจ้าคณะเป็นคนแต่งตั้ง
ครับ
นะฮะก็คล้ายๆกันนะดูดูก็คล้ายๆกันตรงนั้น
เออ
อ๋อ
แต่มันไม่ใช่ตรงที่ว่า คาทอลิกทั่วโลก
อ่าฮะ
คาทอลิกทั่วโลกจะต้องยอมรับอำนาจของพระสันตะปาปา พระสันตะปาปาจะเป็นมาจากไหนไม่สำคัญด้วย นะ แต่ถ้าเป็นพระสันตะปาปาแล้วก็จะยอมรับอำนาจในการปกครอง ไม่ใช่อำนาจในการปกครองอย่างเดียวอำนาจในการสอนด้วยนะเราเรียกว่า ex cathedra นะเคยได้ยินไหม ex cathedra เป็นภาษาละตินแปลว่าจากบัลลังก์ การสอนจากบัลลังก์หมายความว่าใครที่ นั่งบัลลังก์พระสันตะปาปาแล้วสอนเมื่อไหร่ เป็นคำสอนที่ต้องยอมรับ ที่คาทอลิกต้องยอมรับอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระสันตะปาปา ที่ มอบกุญแจให้นะ เห็นว่ามีรูปของพระสันตะปาปาเนี่ยอย่างเช่นของเปโตรเนี่ย ก็ก็จะมีรูป กุญแจ สองดอก <laughs> ใช่ไหมไว้ทั้งสองดอกด้วยโดยส่วนใหญ่บางทีก็เป็นดอกเดียวก็มีนะแต่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมี รูปพระสันตะปาปานักบุญเปโตรเนี่ยพร้อมกับกุญแจสองดอก ดอกหนึ่งคือ กุญแจผูก อีกดอกหนึ่งคือกุญแจแก้ นะผูกหมายถึงอะไรคุณมีอำนาจในการผูกก็คืออำนาจในการ ออกกฎหมาย ออกบัญญัติออกคำสอนนะให้ให้ปฏิบัติแล้วผูกมัดนะผู้คริสตชนให้ปฏิบัติตาม อำนาจในการแก้ก็คือการให้อภัยนะการยกความผิดต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็มีอำนาจในการผูกและการแก้ พระสันตะปาปาภาษาละตินที่จริงว่า ซันโตปาปา ซันโตแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ ปาปาแปลว่าปะป๋า <laughs> ปะป๋าก็คือพ่อนะ ซันโตปาปาก็แปลว่าบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะคำว่าพระสันตะปาปาเนี่ยภาษาไทยก็ใช้คำ แปลตรงคำนะสันตะปาปา <laughs> มาจากว่า ชื่อนี้เป็นชื่อเรียกขานแบบคุ้นเคยแต่ยังมีชื่อที่เรียกพระสันตะปาปาอีกหลายชื่อ นะอย่างเช่น Supreme Pontiff หรือว่า Pontifex Maximus อันนี้ภาษาละตินแปลว่าอะไร Pontifex มาจากคำสองคำแต่ว่า Pons แปลว่าสะพาน Fex มาจากคำว่า facere แปลว่าทำ หรือว่าผู้สร้างสะพาน พระสันตะปาปาคือผู้ที่สร้างสะพานเชื่อมต่อระหว่างเรากับพระเจ้า เป็นเพราะฉะนั้นพระสันตะปาปาก็คือผู้แทนของพระเจ้าที่จะ เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าได้ นะก็เป็น ชื่อคำแปลนะ Bishop of Rome หรือว่าเป็นสังฆราชแห่งกรุงโรมหมายถึงว่าพระสันตะปาปาเป็นใครมาจากไหน ใครก็ตามที่ได้เป็นพระสันตะปาปาได้ได้เป็นพระสังฆราชของกรุงโรม จะเป็นพระสันตะปาปาง่ายๆเวลาที่เขาเลือกเนี่ยเขาเลือกไม่ใช่เลือกพระสันตะปาปาเท่านั้นเขาเลือกพระสังฆราชแห่งกรุงโรม ด้วย นะเป็นพระสันตะปาปา วิก้าคือตัวแทนของพระเยซูคริสต์เราก็ใช้คำว่า ผู้แทนของพระคริสต์เจ้า Servant of Servants of God ผู้รับใช้แห่งผู้รับใช้ทั้งหลายของพระเจ้า เป็นผู้รับใช้ผู้ยิ่งใหญ่เลย ผู้สืบต่อจาก Prince of the Apostle กับ Prince ว่าเจ้าชายแห่งอัครสาวกใครเป็นเจ้าชายของอัครสาวก นี่มันเปโตรไง นี่มันเปโตรเป็นหัวหน้านะเราก็เรียกว่าเป็นเจ้าชายของบรรดาอัครสาวก ผู้สืบต่อจากเจ้าชายของอัครสาวกก็คือผู้สืบต่อจากเปโตรนั่นเองอันนี้เป็นชื่อเรียกของพระสันตะปาปา อันนี้อธิบายแล้ว สิ่งที่เราคาทอลิกยึดถือและเชื่อมั่นก็คือ infallibility พระสันตะปาปาจะไม่มีผิดพลาดเลย ในเรื่องเกี่ยวกับคำสอน ความเชื่อ ถ้าพระสันตะปาปาสอน เป็นความเชื่อ เราคริสตชนคาทอลิกทั่วโลกต้องเชื่อฟังต้อง ต้องยอมรับ ก็ไม่ใช่คำว่า ex cathedra เนี่ยนะ แต่ส่วนอื่นๆพระสันตะปาปาผิดพลาดได้นะ คิดเลขผิดได้ จำชื่อคนผิดได้จำเมืองผิดได้จำปีได้ผิดได้อะไรผิดได้หมดนะ หรือว่าอาจจะจำข้อมูลอะไรทั้งหลายผิดก็ได้ บอกเล่าอะไรผิด ไปก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับสอนจาก ex cathedra เมื่อไหร่ เป็นคำสอนเกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับคำสอนทางด้านศีลธรรม ผิดพลาดไม่ได้ ไม่ผิด เมื่อไม่ผิดก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับนะ เห็นไหม เขาเน้นว่า doctrine of faith or moral เฉพาะคำสอนที่เกี่ยวกับความเชื่อและศีลธรรมเท่านั้นที่ไม่ผิดพลาด อย่างอื่นผิดพลาดได้ โป๊ะอันนี้ก็ความรักต่อเพื่อนมนุษย์ อันนี้ก็เราก็คงเข้าใจดีละ ในลักษณะของคาทอลิกโดยโดยส่วนรวมถ้าที่มีอยู่ก็โดยประมาณนี้นะก็เป็นคาทอลิกนะถ้าหากว่าเรากำลังเตรียมเข้าสู่จารีตล้างบาปตามจารีตของโรมันคาทอลิก เราก็จะเป็นคาทอลิก เราก็ต้องรู้ว่าคาทอลิกของเรามันมีลักษณะเฉพาะของเราอย่างไรบ้าง อ่ะถึงตอนนี้มีใครสงสัยบ้างไหม ถามถามอะไรได้นะ
อย่างพระแม่มารีถ้าเกิดเราภาวนาหรือเราจะแสดงความเคารพอะค่ะเราทำท่าหรือยังไงไหมคะหรือว่าแค่ยกมือธรรมดา
แล้วก็ไหว้ไหว้ไหว้ได้ธรรมดาครับไหว้ได้ก้มศีรษะได้ เราไม่ได้นมัสการพระแม่มารีแบบพระเจ้า เราไม่ใช่คำว่านมัสการพระแม่มารี อาจจะเป็นความศรัทธาต่อพระแม่มารีอย่างนี้ก็ได้ แต่ไม่ใช่การนมัสการ การนมัสการพระเจ้าเราทำได้เพียงเฉพาะพระเจ้า แต่ผู้เดียว <laughs> แต่ผู้เดียวเท่านั้น นั้นเราไม่เราก็ไม่นมัสการอะไรพระพุทธรูป เราไม่ไม่นมัสการใช้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
เห็นมีบางคนไปลูบเท้าพระแม่มารีพูดว่า
ก็เป็นคำเหมือนกับคำภาวนาอย่างสวด <laughs> แต่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องทำ แต่ใครอยากจะทำก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะ เป็นไปตามความศรัทธาของเขา การลูบเนี่ยมันเขาคงหมายถึงว่าการจูบนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้จูบด้วยริมฝีปาก แต่ลูบมาแล้วก็เอามาแตะ เหมือนกับการจูบเท้า รูปเท้าก็คือการจูบเท้าแม่พระ การแสดงความรักต่อแม่พระต่อพระเจ้าต่อนักบุญ เราสามารถทำอย่างนี้
แล้วก็อย่างสมมติถ้าเรามีของชำรุดอย่างเช่นสายประคำแล้วขาดหรือหลุดอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเอามาฝังดินหรือเราต้องทำลายหรือยังไง
คือ ทำได้ทั้งนั้นเลย คือจะจะทำลาย จะไปฝังดิน จะไปเผา หรืออะไรก็ได้ ให้เปลี่ยนสภาพของมัน ให้เป็นอย่างอื่น
แล้วอย่างเนี้ยค่ะ ที่ได้รับการเสกแล้วอะถ้ามันขาดมันหลุดหายไปอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
มันจะผิดไหมคะ
ไม่บาปเลย เราไม่ได้มีเจตนาบาปเนี่ย คือต้องมีเจตนา จากความรู้ก่อน นะ ถ้าหากว่าเราสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากสิ่งที่เรารู้ก่อนแล้วว่าเออมันไม่ดี แล้วเราก็ไม่มีเจตนาที่จะทำ ไม่มีทางเป็นบาป ไม่มีทางเป็นบาป
เพราะเราเสียใจคือเหมือนเวลาได้มาจากของ
เออ
ของเมืองลูสเพื่อนเอามาให้อย่างเงี้ยเราก็รักมากแล้วก็พอทำขาดหายเราเสียใจมากๆอย่างเงี้ยมันเป็นบาปหรือเปล่า
เออ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่บาปเลย
<laughs> เราเสียดายเสียใจอะไรเงี้ยไม่บาปเนาะ
เออไม่ใช่บาปไม่ใช่บาปครับ วัตถุ ไม่มีอำนาจในตัวเอง ไม่ว่าจะเสกไม่เสกก็แล้วแต่ การเสกเนี่ยมันหมายถึงเพียงแค่ว่ามันเตือนใจให้เราเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า ดังนั้นเราต้อง เราต้องอะไร เราต้องให้ความเคารพต่อ ความหมายที่มันมีอยู่ เท่านั้นเอง ไม่มี ไม่มีอำนาจในตัวเองนะ
อย่างถ้าอย่างสายประคำอะค่ะที่บอกว่าหลุดหรือขาดนะคะถ้าเกิดเราห่อด้วยทิชชูปิดไม่ให้ใครเห็นแล้วเราทิ้งถังขยะได้ไหมคะ
ทิ้งถังขยะก็ไม่ควร เพราะว่าบางทีมันก็
มีของ
อะไรอ่ะ มันก็คนไปขุดคุ้ยมาแล้วก็ไป เหยียบย่ำไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี
แล้วเราต้อง
ไปฝังดินเลย ไม่ก็เผาทิ้งเลย
แล้วเราต้องพูดอะไรก่อนที่เราจะ
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นครับ
ก็แค่วาง ฝังดินก็คือจบเลย
จบเลย ฝังเลย ทำไม่กล้าทำอะไรกลัวทำอะไรก็เอามาให้พ่อ <laughs> เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเผาให้
อ๋อ
<laughs> ว่าทำลายให้ คนก็มักจะกลัวอย่างนี้แหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ความเชื่อของเราไม่เคยสอนเลยว่าจะต้องไป กลัวเรื่องสิ่งเหล่านี้นะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย เป็นอุปกรณ์ เป็นเพียงเครื่องหมายเตือนใจให้เราใช้อย่างมีความหมายเท่านั้นแหละ มันไม่ได้มีอำนาจในตัวของมันเองเลย
ระหว่างระหว่างวันนะคะมีแบบบทสวดไหนที่แบบ สมมติว่าเรา ตื่นขึ้นมาเราก็สวดข้าแต่พระบิดาอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างวัน เออ
สวดไปนั่งสวดไปเรื่อยๆคือไม่ได้สวดแบบทำสายประคำ
จะ จะถามว่า
สวดสวดบทข้าแต่พระบิดาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะระหว่างวัน
อ่าฮะ ได้ทั้ง
ได้ทั้งหมด
คือพูดง่ายๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้ว่าจะสวดอะไร พ่อแนะนำว่าสวดบทข้าแต่พระบิดา บทเดียวก็พอ ถ้าไม่รู้ว่าจะสวดอะไรเลย แต่บทภาวนาที่ดีที่สุดก็คือ บทที่พูดออกมาจาก ความรู้สึกนึกคิดของเราเอง ในเวลานั้น เราเสียใจเรื่องอะไร เราระบายหรือเราพูดกับพระเจ้า เราอยากได้อะไร เราขอจากพระเจ้า ในสถานการณ์ที่เป็นจริงของเราขณะนั้นนั้น ดีที่สุด นี่คือบทภาวนาที่ดีที่สุด ก่อนนอน เหนื่อยเหลือเกินครับ แล้วก็นอน <laughs> อันนี้ก็คือบทภาวนาที่ดีที่สุด
เออแล้วตรงนี้นะที่ผมถามว่าตอนลงท้ายต้องเดชะพระพุทธเจ้าไหมครับ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นคำภาวนาเราพูดต่อพระเจ้าแต่ถ้าเราจะ
หรือ
ลงท้ายอย่างนั้นเนี่ยต่อเมื่อมันเป็นบทภาวนาที่คล้ายๆกับว่ามันเป็นทางการหน่อย นะ อันนี้ควร เพราะว่าทุกคนจะต้องร่วมกันนะร่วมกันตอบว่าอาเมนใช่ไหม ถ้าสวดคนเดียวไม่จำเป็น แต่จะสวดก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ขัดข้อง
เหม่อลอยไปคิดเรื่องอื่นระหว่างมิสซาบาปไหมคะ
ไม่ใช่บาปอะไร แต่มันจะเป็นบาปเมื่อว่าเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเออเรากำลังคิดถึงละคร ในทีวีแล้วเราก็เอ้า ว่ากันต่อไปคิดต่อไปเออมันจะเป็นอย่างนี้ เคยเข้าใจไหมแตกต่างกันพอ เราเราวักแวกไปคิดถึงเรื่องอื่นในในมิสซาเนี่ยพอถึงเวลานั้นไม่ใช่บาปเลย เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเรากำลังวักแวกแล้วเราปล่อยไปตาม ไปตามเรื่องราวเราอย่างนั้นคิดคิดต่อไปเรื่อยๆ อันนั้นอาจจะเป็นความบาปแต่มันยังไม่ใช่เป็นเรื่องบาปหนักอะไร
ค่ะ
นะมันเป็นความผิดอย่างหนึ่งแต่มันไม่ใช่บาปหนัก เราอาจจะถือว่าเป็นเพียงบาปเบาก็ได้
ค่ะ
แต่เมื่อต่อไปเราเราติดนิสัยจนกระทั่งมัน ไม่ไม่ขาดไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอ่าอันนี้นะก็ควรจะถือว่าเป็นบาปหนักได้
ค่ะ
ถ้าเราปล่อยมันแบบอะไรอ่ะเป็นจนกระทั่งเป็นนิสัยของเราเนี่ย
ถ้าบาปเบาต้องรับพระสังฆบาปเบา
ไม่จำเป็น ไม่ต้องไปแก้บาปบาปเบา นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการ กำจัดหรือว่าการ อะไรยกบาปเบาได้เนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง อย่างเช่นการจุ่มน้ำเส นะการสวดสายประคำ แล้วก็เราแสดงความสำนึกเสียใจนะการมาร่วมพิธีใบลานอย่างเงี้ยใบลานก็เป็นสิ่งคล้ายศีลใช่ไหมเราก็รำลึกถึงความ ผิดบาปของเราสำนึกในบาปเบาต่างๆที่เราได้ทำ บาปนั้นก็จะได้รับการอภัยทันที บาปเบาได้รับการอภัยด้วยความสำนึกผิดของเราได้ เสมอ ทุกแห่งทุกเวลาแต่บาปเบา
ครับที่บาปต้นเจ็ดประการนี่บาปเบา
มันแล้วแต่เรื่องไงแล้วแล้วแต่เรื่องว่าเออมันหนักเบาไหมถ้าเราไป เขาเรียกว่าอะไร มันมีเรื่องอะไรโมโหอ่ะ อ่าโมโหแบบเกิดขึ้นมาแบบโมโหแล้วเราก็ ปล่อย เก็บเขาเรียกอะไรนะเก็บความเครียดแค้นนิดหน่อย แล้วก็ลืมมันไปทิ้งมันไป อันนี้มันมีผล ร้ายที่เกิดขึ้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นเอง อันนี้คือบาปเบา แต่ถ้าโมโห แล้วเราไปลงมือทำร้ายผู้คนไป ด่า อย่างเนี้ยความเสียหายมันเกิดขึ้นมากขึ้น มันก็หนักไปตามความเสียหายที่เกิดขึ้น เหมือนกับคำนินทา นินทานะ ถ้าหากว่ามันสร้างความเอานินทาอาจจะไม่ดี เอาเรื่องเกี่ยวกับไอ้การโกหกนะ การโกหกเนี่ย ถ้าเราโกหกแล้วมันเกิดผลเสียหาย เช่นว่าไปโกหกหลอกลวงลูกค้าว่าเออนี่มันมีคุณภาพอย่างนี้ แต่จริงๆไม่ไม่ใช่ เขาเสียสตางค์ซื้อไปนะ มากมาย แล้วก็ใช้ไม่ได้ตามที่เราโกหกไว้ ความเสียหายเกิดขึ้นอย่างนี้ อันนี้บาปหนัก แต่ถ้าเราไปโกหกหลอกเด็กว่าอยู่งุ้นอย่างนี้เลย เพื่อที่จะให้มันทำดีขึ้นมา อย่างนี้ความเสียหายไม่มี ไม่ใช่บาป เห็นไหม บางอย่างคำโกหกบางอย่างที่เราอาจจะต้องไม่พูดความจริงกับพ่อแม่หรือว่าพูดไม่หมด เพื่อที่จะไม่ให้เขาอะไรอ่ะเข้าใจผิดหรือว่าอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกิดความเสียหาย เราเรียกว่ามันเป็น white lie <laughs> เป็นอะไรอ่ะโกหกสีขาว อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่บาป เพราะฉะนั้นไอ้บาปทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะผลที่มันเกิดขึ้นว่ามันหนักหรือเบา เราจะบอกไม่ได้นะ การขโมยสตังค์ถ้าเราไปขโมยตังค์พ่อแม่ห้าบาทสิบบาทไปกินขนมเวลาที่เราหิวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ดีเราเป็นเป็นบาป แต่มันไม่ใช่บาปหนักอะไรนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรขึ้นมามากมาย แต่ถ้าเราเกิดไปขโมยเงินห้าบาทกลับไปขอทานคนหนึ่ง ไม่เกิดหยิบมาจากไอ้กล่องของเขาออกมาเนี่ย มันบาปหนักไหม มันหนักแล้ว เพราะว่าเขาลำบาก เขาต้องพึ่งเงินห้าบาทของเขานั่น แต่อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพการว่าอะไรบาปหนักไม่ไม่หนัก นั้นเราต้องพิจารณาเอง สำคัญก็คือว่าบาปเกิดขึ้น เมื่อเราต้องมีเจตนา เราต้องมีเจตนาที่รู้ก่อนว่ามันไม่ดี เจตนาจะทำมัน อันนี้ถึงจะเป็นบาปหนัก
ถ้าไม่มีเจตนาก็ไม่บาป เช่นว่าเขาเกิดความเขา
ถ้าไม่มีเจตนาไม่บาป แต่ถ้ามันเกิดจากความอะไรสะเพร่าความประมาท
ประมาณเลินเล่อ
ความละเลยอย่างเงี้ย
ก็ความเข้าใจผิดนะ
อันนี้ก็เป็นบาปได้
เกิดจากความเข้าใจผิด
ความเข้าใจผิด
หมายถึงสำคัญผิดอะครับ
เกิดเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าสิ่งที่ทำมันถูก
อันนั้นก็ไม่ใช่บาปนะ เพราะบาปต้องรู้เลยว่ามันไม่ดีแล้วเราเต็มใจทำมัน แต่ถ้าเราคิดว่ามันดี อ่า แล้วเราทำมัน <laughs> อันนี้ไม่ใช่บาปแน่ ไม่ใช่บาปแน่ แม้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมันจะไม่ดีก็ตาม เขาก็ดีดีกับไม่ดีบางทีมันตัดสินกันคนละมาตรฐานนะว่าอะไรมันดี ก็จะบอกว่าดูตามบทบัญญัตินะบทบัญญัติจะเป็นกลางว่าจะคอยบอกได้ว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดี ไม่มีใครทวง กลับบ้านเลย เอาละดีละนะเดี๋ยวก็พบกันวันอาทิตย์หน้านะครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ